สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวอีกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องจ้านี่วันนี้จัดตำกุ้งสะดุ้งใส่เม็ดกระถินจังสี่เลยค่ะพี่น้องจ้าตำกุ้งสะดุ้งนัวนัวปลาร้าจ้าพี่น้องจ้าผักก็มาเป็นสวนคือเก่าบักแตงผักชีป้อมผักชีใบเลื่อยนี่ค่ะของเด็ดของเด็ดสลัดคอสกรอบๆหวานๆจังสี่เลยค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็กินกับน้องปอคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องจ้ามาค่ะมากินนำกันเลยค่ะตำกุ้งสะดุ้ง พี่น้องจ๋าลงมือกินกันเลยค่ะ อุ้ยขั้นตอนการทำก็มีนะคะแต่จะทำเป็นคลิปสั้นของคลิปสโทเนาะไอสโทเนาะค่ะเนาะมาค่ะอุ้ยสดน้ำโกโก้ก่อนพี่น้อง นัวมากปลาแดกมากพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่มากลวกพ่อสะดุ้งนี่เด้อค่ะพี่น้องจ๋าเขาก็เลยเอิ่นตำกุ้งสะดุ้งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แซ่บพี่น้องตำเองนี่ รถแล่นไกลแม่นรถแล้วพี่น้องเข้าใจมันแล้ว ได้เม็ดกระถินมาใส่แซ่บมากเลยพี่น้องจ๋า แล้วพี่น้อง น้ำมันนัว กุ้งตัวใหญ่มาก จุ่มน้ำปลาแดกพี่น้อง มาค่ะ บักแตงกรอบๆ ผักชีป้อม ผักชีป้อม ชีหอมจ้ะพี่น้อง กุ้งหวานมากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักม้วนเข้าไป แซ่บคักพี่น้อง ซดน้ำ ตำกุ้งสดหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดสะดุ้งแหน่จักหน่อย น้องปอเพิ่นมักผักสลัดคอสพี่น้อง หวาน แซ่บมากพี่น้องจ้า ซดน้ำโกกๆ น้ำนัวปลาแดกครับ เม็ดกระถินพี่น้อง สะตออีสาน แล้วกินเลยลูกมื้อนี้ให้มันหมดเฮา จ่งไว้ พ่อน้องวุ้นเพิ่นก็บ่ค่อยกินพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดงานข้างนอก ไปหากินนั่นกินนี่กลับมาก็ แซ่บ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง ใส่ทั้งพริกสดพริกแห้ง นัวแต่น้ำนี่แหละ ตอนเม็ดผักกระเฉดพี่น้อง โอ้ ได้การแล้วนี่พี่น้องบาดนี้ เผ็ดบาดนี่พี่น้อง กุ้งตัวใหญ่มากโลละ200จะเมนูซื้อเครื่องโลเด้อนี่จ้ะ100สลัดคอส หวาน แบบ สลัด ในผักเกษตรพี่น้อง เขาท่าตัวละ แซ่บ นี่เต็ม หาน้ำกันพี่น้อง ย่างหมูออกแล้ว โอ้ ว่ามันตลอดเล่นกับมันตัวนี้บักพริกแห้ง อีหยังกับบ่แซ่บทอสู่อันใส่มือกินดอกเนาะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่มาก สดน้ำพี่น้องจ้ะ โอ้ ออกหูเลย เดี๋ยวพูดละซี่เดี๋ยวซี่ตัวพี่น้องพูดละสองตัว ถ้ากินเม็ดผักเกษตรพี่น้องแซ่บดีหวานดี สดน้ำ โอ้ เอาหูเลย หาเฮาคนละสองตัว ไปเรื่อยๆข้ามมือนี่ เอาจัก15 นาทีเลยเนาะ โอ้ เผ็ดคักพี่น้อง แซ่บแม่น้องวุ้นหาอันกินเม็ดกระถินพี่น้องจ้ะ เหลือกุ้งเพื่อตัวพี่น้องจ้ะ ชนกุ้งแล้วก็สิลาพี่น้องจ้ะ มาค่ะ จุ่มน้ำปลาร้า มา ตัวใหญ่ดีดีพี่น้อง มาค่ะ แซ่บ เม็ดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องจ้ะ ผัก หมดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องจ้ะ แซ่บหลาย อร่อยนะคะ ลองทำดูได้ค่ะตำกุ้งสะดุ้งเม็ดกระถินพี่น้องจ้ะ แซ่บ โอ้ย จังซี่เลยค่ะพี่น้องจ๊ะ แซ่บมากนะคะ ขอเสนอค่ะพี่น้องจ๊ะ ลองทำดูได้นะคะ ตำกุ้งสะดุ้ง กุ้งเฮาแกะล้างผ่าหลัง แล้วก็ไปลวกในน้ำร้อนที่เฮาต้มเดือดๆเนาะค่ะเนาะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็เอากุ้งลงคนๆ แล้วก็เอาขึ้นเลยค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นก็ได้เมนูตำกุ้งสะดุ้งมาสู่พี่สู่น้องกินเด้อค่ะเด้อ คันมักสันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นเข้ามาเบิ่งกันแล้วก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ๊ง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  กดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องจ๋า แนะนำเมนูกันเข้ามาใต้คลิปนะคะ อยากให้แม่น้องวุ้นทำอะไรให้ทาน อยากให้แม่น้องวุ้น มันยังติดทาง โอ้ย ก็บ่บอกแม่ <laughs> อยากให้แม่น้องวุ้นทำอะไรให้ทาน อยากให้แม่น้องวุ้นกินอีหยังโชว์กะแนะนำกันเข้ามาใต้คลิปได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นกับน้องปอก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ จั่งพบพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายแน่ลูก <laughs> บ๊ายบายจ้า พบพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้าเด้อจ้า